สวัสดีค่ะทุกคนพี่สวิตนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมจากโรงเรียนนะคะ ต้องขออภัยที่ โซมนิดนึงเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ อาจจะเห็นว่าหน้าแปลกๆก็คือโรงเรียนมันให้เก็บผมมาค่ะ ก็จะแบบว่าหัวทึกๆหน่อยนะคะ เราจะรีวิวกันประมาณ 4 อย่างเนาะ นี่คือของที่เราจะรีวิวทั้งหมดนะ นี่ เริ่มจาก อัน นี้ก่อนเลยนะทุกคน อันนี้จะมี 2 รส สีแดงเป็นบาร์บีคิว ส่วนสีส้มเป็น รสอะไรวะ <laughs> อ๋อ ไก่ย่างค่ะทุกคน รสไก่ย่าง 1 บาทนะคะที่ซื้อมา อาจจะมีความเหงื่อท่วมหน้า <laughs> แล้วอันนี้คือรส ไก่ย่างนะคะ แต่ว่ากินแค่ห่อเดียวก่อน เพราะว่ามัน my god แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะคะ เป็นขนมที่เรารู้จักกันดีแล้วมันอร่อยมากๆ ซึ่งตัวนี้จะขอไม่แกะกินเพราะว่ามันกินไม่หมดแน่ๆตอนนี้ <laughs> อันต่อไปเป็นลูกอมนะคะ น่าจะมีหลายรสแหละ แต่ว่ามิ้นซื้อมาแค่2รสนะ รสนี้ยังไม่เคยกินนะคะ เป็นรสองุ่น ขออภัยกับความรกตรงนี้ จริงๆมันไม่ได้รก แต่ว่าของมันใหญ่ มันก็เลยวางแล้วดูรกนะคะ อันนี้เป็น มันก็คือองุ่น อ๋อ กินองุ่นกับมิ้นท์นะคะ แกะไม่ออก นี่ทุกคน ข้างในจะมี3เม็ด 1 บาทเหมือนกันนะคะ นี่ทุกคนเม็ดจะเป็นประมาณนี้ ข้างในจะเป็นแบบ เหมือนองุ่นที่เย็นๆนะทุกคน ใครเคยกินอิชิตันรสองุ่นคือใช่เลย มันจะมีความซ่าๆนะคะ แต่ส่วนตัวไม่ชอบรสนี้มากกว่า เพราะว่ารสนี้อร่อยกว่านะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือ สาหร่ายค่ะ ที่จริงมีอีกรสหนึ่งคือรสต้มยำกุ้ง แต่ว่ามีชอบกินรสยอ บาร์บีก้ามากกว่านะคะ ที่ไม่ซื้อรสต้มยำกุ้งมาเพราะว่าวันนี้มันหมดค่ะ ขออภัยกับเสียงเล็กๆน้อยๆที่มาจากกล้องอาจจะ มีเสียงแมวบ้าง เสียงนกบ้างนะคะ เฮ้ย มี2อันทุกคนปกติจะมีแผ่นเดียวนะ อันนี้ราคา5บาทนะคะ อันนี้ก็5บาท 5บาทหรือ2บาทนี่แหละมันก็จำไม่ได้ ที่จริงมีแผ่นเดียวแต่ทำไมมันมี2แผ่น อ๋อ ที่จริงมีแผ่นเดียวนี่แหละ แต่อาจจะหักไม่ได้นะคะ สาหร่ายคือเป็นขนมที่มันชอบมากสาหร่ายเนี่ย ซื้อเกือบทุกวันแล้วนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้มินด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะรีบนิดนึงเพราะว่า เราต้องมีถ่ายคลิปวันวาเลนไทน์ต่อค่ะ ต่อในวันไหน น่าจะวันวาเลนไทน์วันพุธนี้เลยนะคะ แต่มินต้องรีบไปทำของขวัญค่ะ ทุกคนจะรู้ว่าปีที่แล้วมินทำของขวัญอะไร แต่ปีนี้มินจะอาจจะไม่ถ่ายให้ดู แต่มินอาจจะ ถ่ายแบบว่า ทำเสร็จแล้วเราถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ ลืมบอกไปใครเคยกินพวกนี้แล้ว คอมเมนต์มาด้วยนะคะ